ครับวันนี้ Mister Morgan มาสอนแมนโดลินครับ มาสอนวิธีการตั้งสาย แมนโดลินครับ แล้วก็ไล่สเกลกันดูนะครับแมนโดลินเนี่ย คอมันจะเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันมี สี่ ชุดก็คือ สี่ สาย แต่แต่ละสายมันมี สอง เส้นนะครับเนี่ยถ้าเราดูลูกบิดนะฮะมันจะมี แปด แต่จริงๆแล้ว หนึ่ง กับสองเนี่ยลูกบิดเนี่ยสองเส้นเนี่ยนะเห็นไหม มันก็เป็นคู่ฮะชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ หนึ่งกับสองตั้งสายเหมือนกันนะครับนี่เหมือนกันฉะนั้นมันก็จะจูนสายอยู่แค่ สี่โน้ตเท่านั้นเอง สายที่หนึ่งกับสองคือ E นะครับก็คือตัวมีนั่นเอง สายที่นี่ฮะสามกับสี่ก็จะเป็นตัว A สายที่ นี่ ชุดที่สี่นะครับก็จะเป็นตัว D หรือว่าเรแล้วก็ชุดสุดท้ายข้างบนก็ เป็นตัวซอนหรือว่า G นั่นเองก็เหมือนเหมือน ไวโอลินนะหลักหลักการคล้ายๆกันคือตั้งสายแปดแต่ไวโอลินเขาไม่มีแฟลตใช่ไหมครับแมนโดลินเนี่ยมันมี เสียงจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เวลาการตั้งสายหนึ่งกับสองเนี่ยให้เหมือนกัน เป็นโน้ตตัว E นะครับ เมื่อเราตั้งสายได้แล้วเนี่ยเรามาไล่สเกลกันดู ไล่สเกลก็เหมือนโดเรมีฟาโซลาทีโดนะครับถ้าหากว่าเราไล่จากสายบนสุด ตัวนี้เป็นซอนใช่ไหมฮะซอนลาทีโดการเว้นช่องต่างๆก็เหมือนกับกีตาร์นะครับก็หนึ่งช่องเนี่ย ก็ครึ่งเสียงนะครับถ้าเว้นสองช่องก็เป็นหนึ่งเสียง ตัวนี้จะเป็นซอนซอนลาทีโดหรือว่า G A B C เห็นไหมครับ G A B C สายต่อไปก็เป็น D D D ก็ E F G A B C D E F G A อ่าดูนะครับสายที่หนึ่งก็จะอย่างนี้ E F G A เหมือนกีตาร์ไหม E F G A งั้นคิดว่ามันเป็นกีตาร์แล้วกันนะสายที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งกับสองนะครับ พอสายที่สอง มันเป็น A ปกติแล้วเรากีตาร์เราเป็น B ใช่ไหมนี่เป็นเป็น A พอมันเป็น A เนี่ยมันก็ต้องเป็น A แล้วก็ B ไงต้องเว้นมาหนึ่งช่อง เห็นไหม A B C แล้วก็มา D ฉะนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ ก็เป็น A B C D พอสายชุดที่สามนะครับก็เป็น D D ก็ต้องเป็น E F แล้วก็ G พอชุดสุดท้ายข้างบนก็เป็น G ก็คือ G A B C ทีนี้เราไล่ลงมาเป็น G A B C D E F G A B C D E F G A มันจะเล่นยากตรงที่ช่องมันเล็ก <laughs> แต่ก็จับคอร์ดได้นะ ก็จับคอร์ดได้เหมือนเหมือนปกติ ทีนี้เวลาเราเล่นโซโล่เนี่ย ก็จะไล่สเกลเหมือนกัน เนี่ยไปลองฝึกกันดูนะ สนุกสนุกนะครับ วันนี้มาแนะนำเรื่องสเกลบนคอแมนโดลินเล็กๆ อันนี้ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย เย้